เหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเศร้าและเจ็บปวด นักแสดงดัง ดอม เหตระกูล ต้องเผชิญกับความสูญเสียที่เศร้าสลดใจคุณแม่ปรียาพร เหตระกูล ผู้เป็นที่รักและเป็นพระเอกในชีวิตของเขาต้องออกเดินทางไกลไปไม่กลับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่สุด วันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาเวลา 22:07 น.ดอม ได้แจ้งข่าวเศร้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาพร้อมกับข้อความที่แสดงความรู้สึกของเขาในเวลานี้ ดอมรักแม่นัก ซึ่งเป็นคำพูดที่แสดงความเศร้าและความเจ็บปวดของเขาในตอนนี้ หลังจากการโพสต์ข้อความนี้พบว่ามีการเข้ามาคอมเมนต์จากเพื่อนๆและแฟนคลับของดอมที่แสดงความเสียใจ และส่งกำลังใจให้กับนักแสดงคนดังนี้ทีมข่าวแนวหน้าออนไลน์ก็ไม่พลาดที่จะแสดงความเสียใจด้วย แต่ที่นี้เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นและความคาดหวังต่างกันคือว่าจะมีการแสดงความเสียใจ และส่งกำลังใจให้กับดอมอย่างไร ให้เหมาะสม และไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่น หรือสร้างความแตกแยกในสังคม ข้อความที่เขียนไว้ในบทความนี้มีข้อกำหนดการแสดงความคิดเห็น ซึ่งเป็นการแนะนำให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ และเหมาะสมงดการใช้ถ้อยคำที่ดูหมิ่นและส่อเสียดให้ร้ายผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการสื่อสารในสังคมออนไลน์ ขอให้ทุกคนเข้าใจและรับผิดชอบต่อความคิดเห็นของตัวเองจะเป็นเหตุผลใดๆ ที่ทำให้ความคิดเห็นนั้นเกิดขึ้น ก็ต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดขึ้น หากมีข้อความหรือความคิดเห็นที่ขัดต่อข้อกำหนดทางทีมงานมีสิทธิ์ในการลบได้ โดยไม่ต้องชี้แจงเหตุผล ขอให้ทุกคนเข้าใจและรับผิดชอบต่อความคิดเห็นของตัวเอง และให้ความเห็นที่เหมาะสม และไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่น หรือสร้างความแตกแยกในสังคม ข่าวที่เกี่ยวข้อง เพิ่มลิงก์ข่าวที่เกี่ยวข้อง